สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเมย์นะคะ ในกระบวนวิชาภาษาไทยต่อนะคะ ซึ่ง เราก็ยังจะอยู่ในเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ซึ่งคุณครูก็จะถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ยังจะอยู่ในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่เหลือ ดังนั้นวัตถุประสงค์ของคุณครูในวันนี้ก็คือ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำข้อความได้ถูกต้องคล่องแคล่ว และ สอง เพื่อให้นักเรียนคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเราเหลือตัวสะกดในแม่ไหนบ้างนะคะ ซึ่งแม่ต่อไปที่คุณครูจะทบทวนให้เด็กๆก็คือมาตราตัวสะกดแม่กลนะคะ ซึ่งแม่กลก็มีบทกลอนเล็กๆที่เราสามารถจะจำได้ง่ายขึ้นก็คือ แม่กลคนบ้านนั้นจำให้มั่นทั้งชายหญิง ยอ นอ รอ ลอ ลิง อีก ลอจุลาอยู่แม่กล ง่ายๆใช่ไหมคะ เด็กๆพอจะ จำกันได้แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นมาตราตัวสะกดแม่กลก็คือ เป็นคำที่ประสมกับสระต่างๆและมีตัวนอหนูเป็นตัวสะกด เป็นหลักนะคะ แต่นอกเหนือจากนอหนูเราก็จะมีตัวสะกดคือยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาเป็นตัวสะกด ซึ่งเหล่านี้ก็อยู่ในมาตราของตัวสะกดแม่กลค่ะ เช่นคำว่าอะไรบ้าง ช้อน บันได ยาสีฟัน โลชั่น บอล การบ้าน ตู้เย็น ปฏิทิน เหรียญ เป็นต้นค่ะ ทีนี้เราจะมาดู ยกตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราของตัวสะกดแม่กล มีคำว่าอะไรบ้างคะ เช่น ถ้าเป็นยอหญิงสะกดก็จะมีเหรียญ ทำบุญ บัญชี วันเพ็ญ สัญญา ของขวัญ หรือลอลิงสะกด เช่น น้ำตาล พยาบาล จลาจล ลูกบอล ผลไม้ รางวัล เป็นต้น ค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นรอเรือสะกด ก็จะมีคำว่า ทหาร ธนาคาร ทำเวร วานอน จราจร ละคร หรือที่เป็นนอหนูสะกดที่ง่ายที่สุดของมาตรานี้ก็คือ บ้านเรือน วันจันทร์ เนิ่นนาน เขียนอ่าน เดินเล่น ผ่านพ้น เป็นต้นนะคะ ต่อไปมาตราตัวสะกดแม่กกนะคะ เด็กๆจำกันได้ใช่ไหมคะ แม่กก ตกทุกนัก สุขเมฆพักอย่างฉงน ขอคอ ตออย่างสับสน สะกดเหมือนกอ ดูให้ดี เราจะไปดูกันว่ามาตราตัวสะกดแม่กกคืออะไรนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กก คือพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กกอันประกอบไปด้วยกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง หรือแม้แต่ตัวกรอ คอรอ ก็เป็นตัวสะกดในแม่กกนะคะ ซึ่งพยัญชนะนี้ถ้าเป็นกอไก่ก็คือตรงตามมาตรา ส่วนขอไข่ คอควาย คอระฆัง กรอ คอรอ เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ ดังนั้นแต่เวลาเขียนอยู่ข้างหลังคำก็จะอ่านออกเสียงเหมือนตัวกอสะกด เช่นคำว่ากระจก หมวก พัก ตุ๊กตา กระติกน้ำ เน็กไท สติกเกอร์ สุนัข เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีตัวอย่างคำที่สะกดในมาตราแม่กก อันแรกเลยคือกอสะกด เช่นคำว่า นกฮูก โยกเยก คึกคัก ลูกรัก เด็กเล็ก นักชก หรือที่เป็นขอไข่สะกด เช่น เลขหก สุขใจ สุนัข โทรเลข ประมุข สุขภาพ เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างต่อไปก็คือเป็นคอควายสะกด เช่นคำว่า ประโยค วิหก โชคดี เชื้อโรค บริโภค บริจาค หรือคอระฆังสะกด ก้อนเมฆ หรือมัคควาน กงจักร จักรกล จักรยาน และสมัครก็สะกดด้วยกรอสะกด หรือคอรอสะกด เป็นต้นค่ะ ต่อไปเราจะมาดูมาตราตัวสะกดแม่กบนะคะ แม่กบ ครบคำตอบ กรับแกรบครอบ จำให้หมด ปอพอ ฟอพอ สะกด อยู่แม่กบ แน่นอนนั้น มาตราตัวสะกดแม่กบนะคะ เป็นมาตราที่เด็กๆน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี ซึ่งมีคำหรือตัวสะกดที่อยู่ข้างหลังคำนั้น อันประกอบไปด้วย ตัวปอ ตัวพอ ตัวพอสำเภา และตัวฟอ นะคะ นอกเหนือจากแม่ตัวบอเท่านั้น ซึ่งตัวบอก็คือเป็นตัวสะกดตรงตามมาตรา ส่วนปอ พอ พอ ฟอ ก็เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา แต่ออกเสียงเหมือนปอสะกด ยกตัวอย่างคำว่า โทรศัพท์ รูป ไมโครเวฟ ธูป กรอบรูป ทัพพี ตะเกียบ ตลับยา เป็นต้นค่ะ ทีนี้เราจะลองมาดูตัวอย่างคำที่สะกดด้วยแม่กบ ที่สะกดด้วยตัวปอ เช่น กัปตัน บุปผา รูปภาพ สัปดาห์ ฮิปโป กระสาบ หรือสะกดด้วยตัวบอตามตัวสะกดเลย ก็คือ เช่นคำว่าทำเล็บ ทำเนียบ พับเพียบ ปลาดิบ หีบห่อ รำดาบ เป็นต้นค่ะ ต่อไปสะกดด้วยตัวพอบ้างนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง เช่น อาชีพ อาภัพ อพยพ สุขภาพ สุภาพ สารภาพ หรือสะกดด้วยตัวพอ เช่น โชคลาภ ความโลภ ปรารภ หรือสะกดด้วยตัวฟอ เช่น ไมโครเวฟ ตัวพอที่เพิ่มเติมนะคะ เช่น ยาเสพติดหรือทัพพี เป็นต้นค่ะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นคำที่สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กบที่มากกว่านี้นะคะ ซึ่งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามเราก็จะเรียนเยอะขึ้นนะคะ ต่อไปเราจะมาดูตัวสะกด มาตราสุดท้าย ซึ่งก็คือมาตราแม่กด ซึ่งเป็นมาตราที่มีตัวสะกดเยอะที่สุดนะคะ แม่กด รถ หยาดหยด บทบาทกฎ คำเหล่านี้ ตัวสะกดต่างกันมี อยู่แม่กด แนะ แน่แท้หนอ จอชอ ซอดอตอ ถอทอถอ ตอและถอ ทอทอ สอสอสอ ล้วนอยู่ในคำแม่กด แม่กดคืออะไรนะคะ แม่กดคือ มาตราตัวสะกดที่มีตัวดอเป็นตัวสะกดตรงตามมาตรา และออกออกเสียงดอด้วย ส่วนคำอื่นที่สะกดด้วย ตัวจอ ฉอ ชอ ชอเชอ ซอ ดอชดา ตอปักตัก ตัวทอนางมุนโท ทอผู้เท่า ทอฐาน ดอเด็ก ตอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง สบฤษี สคสรา และสอเสือ เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ แต่ออกเสียงเหมือนมีตัวดอสะกดค่ะ นี่คือมาตราตัวสะกดแม่กดที่จะมีเยอะมากกว่ามาตราตัวอื่น ยกตัวอย่างเช่นคำว่ากระดาษ สมุดโน้ต หัด ไม้กวาด คีย์บอร์ด เตารีด โทรทัศน์ รถ เสร็จ เสด็จ เป็นต้น ค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างคำที่สะกดอยู่ในมาตราแม่กดนะคะ ซึ่งจะมีค่อนข้างมาก ครูเมย์ยกตัวอย่างคำบางคำที่อยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองและสามมาให้เด็กๆทบทวน เช่นคำว่า ขี้เกียจ ตำรวจ ปีศาจ พืชผัก ประโยชน์ มหาราช ใกล้ชิด บิดเบือน ผักกาด เห็ด เป็ด เกล็ดปลา เป็นต้นค่ะ หรือคำอื่น เช่น อิฐ อูฐ รัฐบาล พัฒนา วัฒนธรรม อัฒจันทร์ นักปราชญ์ ก๊าซพิษ ครุฑ กบฏ กฎหมาย หรือปรากฏ เป็นต้นค่ะ พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ มาตราตัวสะกดที่เหลือสำหรับชั่วโมงนี้ ซึ่งเป็นตัวสะกดที่เด็กๆก็ได้เรียนมาแล้ว ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำแบบทดสอบท้ายบทเรียน ให้เด็กๆทำแบบทดสอบลงในสมุดจดงานของนักเรียนทีละข้อนะคะ โดยเด็กๆสามารถเปิดคลิปแล้วก็หยุดคลิปอ่านเองตามอัธยาศัยตามเวลาที่เด็กๆต้องการ เพราะเด็กๆบางคนเราทำเวลาในการทำแบบทดสอบไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ แบบทดสอบมีทั้งหมดนะคะ เราก็จะไปทีละข้อนะคะ แบบทดสอบหน้านี้ประกอบไปด้วยข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ก็คือมาตราแม่กลนั่นเองนะคะ เด็กๆสามารถทำไปทีละข้อได้เลยนะคะ หน้าที่สองคือแบบทดสอบมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ ทั้งสองข้อเลย แบบทดสอบหน้าที่สามในข้อห้าและข้อหกก็คือตัวสะกดแม่กกค่ะ และในแบบทดสอบหน้าที่สี่ข้อเจ็ดและข้อแปดนะคะ ก็จะเป็นมาตราตัวสะกดแม่กบค่ะ และสุดท้ายในข้อเก้าและข้อสิบก็ยังจะเป็นมาตราตัวสะกดแม่กบนะคะค่ะ ในส่วนของแบบทดสอบเด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปทำเองได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ช่วงไหนนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำแบบทดสอบเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำภาระงานที่เด็กๆจะต้องทำส่งคุณครูนะคะ ซึ่งภาระงานสำหรับวันนี้ก็คือข้อหนึ่ง ให้เด็กๆฝึกอ่านคำที่สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กล แม่กก แม่กบ และแม่กดจากสคริปต์ที่คุณครูสอนเด็กๆไปตั้งแต่สคริปต์แรกนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านจนคล่องเลย เมื่อฝึกอ่านเสร็จแล้ว ภาระงานชิ้นที่สอง ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนภาษาพาทีในหน้าของ คำศัพท์ใหม่ในบทเรียน แล้วค้นหาคำศัพท์ที่สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กล แม่กก แม่กบ และแม่กด โดยเด็กๆเลือกมาชนิดละ ห้า คำ เขียนลงในสมุดจดงานนะคะ เด็กๆจะแบ่งเป็นตารางหรือจะเขียนตอบเป็นยังไงก็แล้วแต่เด็กๆได้เลยค่ะ แต่ทางที่ดีนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆทำแบบทดสอบให้เสร็จก่อน สิบ ข้อ จากนั้นค่อยต่อด้วยภาระงานที่กำหนดให้นะคะ เมื่อทำภาระงานเสร็จแล้วก็ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยของเด็กๆได้ เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเท่านี้นะคะ ส่วนในสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะเจอกัน ก็ยังจะมาทบทวนในมาตราตัวสะกดที่เหลือต่อ ซึ่งก็คือแม่กก แม่กล แม่กบ แล้วก็แม่กด ให้เกิดความคล่องแคล่วก่อนนะคะ จบแล้วนะคะ และเจอกันใหม่ในชั่วโมงสุดท้ายสำหรับ พรุ่งนี้นะคะ ก็ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมมาส่งคุณครู นะคะ จบแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ